ค่ะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์
คนที่ ประชาชนนะคะที่มองเห็นว่าวิทยาลัยพยาบาลตำรวจของเราได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณนะคะเป็นนักศึกษาพยาบาลตำรวจนะคะจากวิทยาลัยพยาบาลตำรวจนะคะวันนี้ค่ะได้จัดกิจกรรมแห่เทียนพรรษาขึ้นนะคะเพื่อที่จะ อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยประเพณีของเรานะคะที่ว่าคุณป้าเห็น
เห็น
ขบวน
ขบวนของเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ของพวกเรา ในวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะที่เกิด
ที่เกิด
ใจ
ขึ้น
จ้าปลื้มใจจ้า
เลยนะคะนี่ค่ะ
ปลื้มใจค่ะดีใจมากแบบคนไทยเรายังไม่ลืมวัฒนธรรมไทยไงดีใจมากค่ะปีพุทธยันตีไง
อะไรนะคะ
ปีพุทธยันตีไงจ้าจ้า
ใช่ค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณป้า
จ้า
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะเห็นไหมคะว่า หลายๆคนนะคะก็ภูมิใจกับกิจกรรมที่พวกเราได้ร่วมกันจัดทำขึ้นนะคะเพราะว่ามันก็อย่างที่เคยบอกไปนะคะว่าไม่เคยเห็นที่จัดในใจกลาง กรุงเทพและซึ่งตรงนี้นะคะเป็นใจกลางของสยามพารากอนซึ่งวุ่นวายอย่างนี้ก็พวกเราก็สามารถจัดขึ้นมาได้ ประชาชนที่เห็นก็ยิ้มแย้มนะคะเพราะว่าไม่เคยเห็นแบบนี้นะคะตอนนี้นะคะขบวนของเราได้
เข้าวัดแล้วค่ะ
เข้าสู่วัดนะคะ วันนี้วันพระด้วยนะคะนี่มีของขายนะคะตอนนี้
ก็เป็นเรื่องงามยามดีที่เราจัดวันนี้นะคะคุณนุ่นค่ะเดี๋ยวเราจะตามเข้าไปดูในในหัวขบวนดีกว่าค่ะตอนนี้เราก็มาท้ายขบวนเดี๋ยวเราตามไปที่หัวขบวนกันดีกว่านะคะค่ะตามมาเลยค่ะ
ใช่
ค่ะตอนนี้นางเทียนได้เข้าไปในพิธีแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเคลื่อนขบวนนะคะเข้าไปในวัดปทุมวนารามของเรานะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาดูกันดีกว่าค่ะว่าในวัดครื้นเครงมากจากตอนแรกที่เงียบๆนะคะสร้างสีสันให้แก่วัดเป็นอย่างมากนะคะก็ถือว่าอนุโมทนาบุญให้กับประชาชนทุกคนนะคะที่ได้พบเห็นนะคะในการที่เราได้แห่เทียนพรรษาในวันนี้นะคะ
คุณยายสวัสดีค่ะวันนี้มาทำบุญเหรอคะ
อ๋อมาอยู่วัดตั้งหลายวันแล้วนะ
อ๋อ
คุณป้าคะเห็นกิจกรรมที่พวกหนูได้จัดขึ้น
วันนี้นะคะพวกหนูได้จัดกิจกรรมคุณป้าเข้าร่มดีกว่านะคะ เดี๋ยวหนูจะขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ
พอดีป้าป้ามาแล้วพอดีดีใจด้วย
ใช่นี่นะคะเป็นครั้งแรกนะคะของวิทยาลัยพยาบาลตำรวจของเรานะคะที่ได้จัดประเพณีแห่เทียนพรรษาขึ้นนะคะเพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีเพื่อให้เด็กรุ่นหลังนะคะได้อ่าได้รู้ต่อไปนะคะเพื่อที่จะไม่หายไปนะคะตอนนี้ชื่นใจไหมคะ
ดีใจไหม
ดีใจดีใจ
ดีใจไหมคะที่เกิดพิธีนี้บนใจกลางกรุงเทพอะค่ะคุณป้าหาดูได้ยากใช่ไหม
ดีใจดีใจ
ใช่พวกหนูเป็นเด็กรุ่นหลังจะช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทยของเราให้สืบต่อไปนะคะ
คะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ยายอยู่ขนป่าโน่น
อ๋อ ค่ะ นี่มีเซิร์งด้วย
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้เริ่มยกเทียนลงจากรถแห่เทียนแล้วนะคะ เพื่อที่จะไปแห่ภายในโบสถ์นะคะ ของวัดปทุมวนารามนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูรถแห่เทียนของเรากันดีกว่านะคะ ว่ารถแห่เทียนของเรานั้นตกแต่งได้สวยเพียงไหนนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะ ได้นำได้เคลื่อนเทียนนะคะ ลงมายังรถแห่เทียนนะคะ ขบวนแห่เทียนของเรา
นี่เห็นไหมคะบอกแล้วว่าพวกเรามีรถสำรองตลอดเลยนะคะแต่งรถ ได้สวยงามนะคะที่เพื่อที่จะ แห่เทียนรอบโบสถ์นะคะนี่ก็คือรถแล้วก็นางเทียนก็ช่วยกันจับใหญ่เลยนะคะเพราะว่าเอารถเข้าไปแห่เทียนในโบสถ์ไม่ได้นะคะก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นรถเข็นนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะตกแต่งภายในต้นเทียนนะคะเพื่อให้เกิดความสวยงามขึ้นนะคะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในโบสถ์กันดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงบ้างแล้วนะคะตามเข้ามาเลยค่ะ กระโปรงแคบมากเลยอะ เพื่อเราลำสวยเนาะสวยมากอะชุดนี้แบบสวยมากเนาะ ชุดเครื่องมงเครื่องแบบนี้หกเป๊ะ
นี่นะคะพารากอน
ค่ะตอนนี้นะคะ เราก็ได้เริ่มตั้งขบวนเพื่อรอเทียนที่จะมาแห่วนรอบ โบสถ์นะคะ ซึ่งเหมือนดูค่ะเรามาชมน้องดีกว่าค่ะน้องวัดปทุมวนารามรำสวยงามนะคะ ไม่แพ้พี่ๆของเราเลยนะคะ
นี่ค่ะคุณน้องจากโรงเรียนวัดปทุมนะคะ
เป็นภาพน้องน่ารักมากเลยนะคะ น้องรำสวย
แล้วกองยาวน้องก็ตีเองไม่ได้ใช้เครื่องเสียงด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วไปสัมภาษณ์กองยาวดีกว่าค่ะ กองยาวมีทั้งตัวโตแล้วก็ตัวจิ๋วเล็กนิดเดียวนะคะอ่ะน้องๆเขาพี่ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย อ่าสนุกมากเลยค่ะ
และนี่นะคะก็เป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งนะคะของภาคกลางเลยก็ว่าได้นะคะเป็นการรำกลองยาวนะคะซึ่งน้องๆรุ่นหลังนี้อยู่ชั้นประถมศึกษาเท่านั้นนะคะก็ ใช่ค่ะหายากมากเลยที่จะมาเกิดในใจกลางกรุงเทพมหานครแบบนี้นะคะน้องๆก็ช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของเรานะคะการรำกลองยาวก็เป็นศิลปะการแสดงอย่างหนึ่งนะคะของภาคกลางขอให้น้องๆอนุรักษ์วัฒนธรรมอย่างนี้ตลอดไปนะคะ
ลืมอุปกรณ์น้องค่ะคุณนุ่น อุปกรณ์น้องนี่เป็นการ adapt ได้ดีมากค่ะอุปกรณ์
น้องคะพี่ขอถามนิดนึงนะคะว่าอุปกรณ์อันนี้คืออุปกรณ์อะไรเอ่ย กลับมา
ได้ได้ให้น้อง
กลับใช่ ไหมคะ กับมา อันนี้ก็กับอันนั้นมันแตกต่างกันยังไงอะคะ อันนี้อันนี้กับไม้อันนี้กับแบบไม้ไผ่ อันนี้คือทำเองใช่ไหมครับ ทำทำเองใช่ไหมครับแบบนี้ ต้องซื้อเอา อ๋อซื้อเอาทำเองได้ไหมอะ อ๋อโอเคครับ
สัมภาษณ์อาจารย์ว่าอาจารย์ดูแลการฝึกน้อง
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์อาจารย์นะคะ
ค่ะ อาจารย์เป็นคนฝึก
น้อง
น้องตีกลองยาวแล้วก็รำแบบนี้หรือเปล่า
ใช้เวลานานไหมคะ
ตีกลองฝึกตีกลองยาวประมาณสองเดือนครับ
สองเดือนนะคะน้องๆตั้งใจซ้อมกันดีไหมคะน้อง
เดือนครับผม ก็โดดบ้างเกเรบ้างตามภาษาเด็กครับแต่ก็ถึงเวลาก็ทำได้แล้วก็โอเคครับผม
อาจารย์เก่งมากเลยค่ะพอน้องๆทุกคนมีความสามารถมากรู้สึกว่าวันนี้สนุกมากครื้นเครงค่ะแล้วก็ ประทับใจที่น้องให้ความร่วมมือก็ขอบคุณอาจารย์
ค่ะแล้วอาจารย์ รู้สึก ยังไงคะที่น้องๆได้ร่วมกันสืบสานประเพณีวัฒนธรรมลำกลองยาวเนี่ยค่ะเพื่อที่จะสืบต่อไปอาจารย์รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่าภาคภูมิใจนะครับที่ยังมีการเรียนการสอนสามารถสอนได้ฝึกได้ว่าเพราะว่าการตีกลองยาวเป็นเรื่องลำบากเพราะว่ามันหนักความหนักแล้วก็ตีนานๆก็จะเจ็บมือก็คือเป็นการฝึกความอดทนเด็กๆด้วยครับ
ใช่ค่ะ
ก็สามารถที่จะอดทนแล้วก็ตีไปได้ตลอดงานก็ถือว่าโอเคครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะ นั่น นั่น ค่ะอาจารย์มีสร้อยด้วยนะคะ
ขอเสียงด้วยค่ะพี่
น้องผู้ช่วยด้วยค่ะขอเสียงด้วยค่ะ อยากรำค่ะพิธีกรเห็นแล้วอยากรำด้วยมากเลย
โหหน่อยโหหน่อย
ที่จริงนะคะวันนี้เราสองคนต้องอยู่ในขบวน นางลำเซิงด้วยนะคะแต่วันนี้
เราเป็นเราเป็นตัวหลักเหมือนกัน
ใช่ได้ซ้อมกับเพื่อนมาเหมือนกันแต่ว่าได้มารับหน้าที่เป็นพิธีกรแล้วค่ะก็เลยต้องมาทำหน้าที่พิธีกรค่ะแต่ในใจคือแบบย่ำเท้าตามจังหวะตลอดเลยนะคะ
ต้องจับไว้ค่ะเดี๋ยวทำหน้าที่ได้ไม่ดี
ใช่นะคะ
ค่ะ เพื่อนถ่ายรูป
ถ่ายรูปหมู่นางเซิงหน่อยค่ะ
เพื่อนถ่ายรูป
เพื่อนเพื่อนเพื่อน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวบังเดี๋ยวบัง
ไม่เห็นอ่ะ ตุ้งแช่ตุ้งแช่ลืมตุ้งแช่ตอนลง อายุแล้วนะ
หาสูงว่าตอนนี้
อ้าว พี่ทำไมมอง เออไม่เห็นไม่เห็น กล้องหลักกล้องหลักค่ะกล้องหลัก ไหนกล้องหลักกล้องหลัก